เฮีย พวกกูไม่งอัดเพลงกันยันเช้าเลยเฮีย ไม่อยากจะบอกไอ้สัตว์ พูดเฮียอะไรดีวะ
Smoking พิษภัยและกูไม่อยากจะชิดใครปีนี้กูว่ากูฟิตไปเขาเห็นกู getting rich ไงโทษที่ I'm the shit ไงไอ้เธอสาวๆไอ้ชิดในคนจริงไม่พูดมากกูปล่อยให้มึงนะคิดไป เห็นกู talk business แต่กูไม่เก่งคณิตศาสตร์เหตุผลที่กูนั้นไอเป็นพิษควันจากกระดาษอย่าสงสัยอะไรในแก้ว I swear มันไม่สะอาด Designer head to toe ก็มองมันกูเป็นตัวประหลาด สงสัยอะไรกันมากกูไล่ไป talk to the God ปีหน้ากูกะว่าจะ smoke kush on the yard กูเอาพี่น้องของกูขึ้นไปอยู่ on the top สาวๆไม่อยากจะได้คนเดียวแต่ hit the whole squad และกูไม่ talk แค่ดูจากเสื้อผ้า มึงก็รู้ว่าพวกกูฮอตไม่ทำอะไรฟรีๆในแต่ละทีพวกกูชาร์จมีแต่เพลิงในแต่ละทีถุงซิป size large moving เหมือนกูมีระบบแต่พวกมึงใครลา